ดุ่มละเมอเลย
ดู
พรุ่งนี้ได้กลับบ้านแล้
เพื่อนๆกลับบ้านหมดแล้ว
ว
สองแม่ลูกเล่นอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วอ้วนโอ้ลูกชายลูกชาย
สีโด แสนคูณ ช้างที่ถูกลืมเยอะ ไม่มีใครลืมลูกหรอก
โอ้ย มามามือลงมือลงมือลงตึมลงเร็ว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 
นอนเล่นนอนอ้อนคุณแม่นะ
ตื่นมาตื่นมาเร็วเร็วเร็ว ตื่นมามาเร็วเร็วเร็ว ตื่นตื่น
คันตูด อ้วนมาก
ลง
ดู
ขันดา
เหมือนปลากระเป๋าเลยคันตูดด้วย
เฮ้ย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 ลงมาลงมาตื่นลงมาตื่นลง
ดุกดิกดุกดิก
ตื่นลงโอ้โห
รักกัน รักกัน รักกัน
โอ้ เร็วมาเร็วมามาโอ้ โอ้มามามาเร็ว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  มูลงมูลงเร็วมูลงอู้อู้ตื่นเสือตื่น
มุมุ มุยังไง
มูลงมูลงมูลงเฮ้ยลูกทำไทยใจ มูลงมามูมา
มุลงอะไรแสนคุณ
มู เอาลงมาเร็วเอาออกแล้วเอาออกมูลง เร็วมาเร็วเร็ว ตื่นลง
จำดู ช้างขี้เล่นนะ
โอ้มูลงเร็วโอ้
แต่ว่าดื้อนะ เวลา เอฟ ซี มา เวลา เอฟซีมาแสนคุณดื้อ
มาดีๆว่ะเอ๊ะ เร็ว
ใหญ่โตเป็นหนุ่มแล้วก็ยังเล่นเหมือนเด็กอยู่
เร็วเร็วไหว เอาเร็ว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  ไปเร็ว เอ้ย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  อันนั้นนั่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 นนี่นี่
ครับ
หยุดเลย มันใหญ่แท้ๆดิ
เดี๋ยวจะนั่งทับเลย
นาย ไอ้
นั่งทับเลยแสนคูณ
เล่นมันมาเล่นคือน้องเฮ้ย เอา
<laughs> ตีขาหลัง
มันเล่นบ่ได้คือน้อง ตัวของใหญ่แท้ดิ
เครียด เครียดเร็ว เครียดเร็ว
อีหยังอ่ามูลงมูลงนอนลงนอนลงเอ้ยเฮ้ยไอเชียงก่อนเร็วไอเชียงหน่อยไอเชียงหน่อยโอ้ โหเชียงหน่อย
คุยกันฮะ เหงาเหงานะ ไม่มีเพื่อนๆเล่นเลยวันนี้
อันไหนอยากกลับบ้านนะลูกอันไหนอยากกลับบ้าน
เพื่อนๆกลับหมดแล้วนะ
ทำงานไม่เสร็จเลย เอ๊ะ เฮ้ยเบิ่งเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา จีเสได้ป่ะนี่ โอ้ยโอ้ย
น้องคำคูณยืนโยกอย่างเดียวเลย
เยอะหน่อยเยอะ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 
ดูมองไปทางนู้น ไปหมดแล้ว ไม่เหลือเลย เพื่อนๆเขาไม่มีฉากกลางคืนนะ แต่ว่าแสนคูณ รับบทเป็นพระเอกเพิ่นเพิ่งทำนากวนนั่นนะ อันนะอันนะ
มูลงเร็วมูลง นอนลง
ไอ
นอนดีดี
มิลงลูกนอนลงเร็ว แสนคูณ
ตึมลง
นอนอ้อนแม่เลยลูก เอาแล้ว
เอา
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาเอาเบิ่งเอาเบิ่งเห็ดมันเล่นคือเด็กน้อยบ่ได้นายเบิ่ง
สติคาลังแล้ว
มันเล่นคือน้องบ่ได้เบิ่ง
<laughs>
เอาเอา
แสนคูณ ขากาการคอเลยลูก
นั่นนั่นหยุด
หยุด
หยุด หยุดเลย อย่ามาเขียดมึงมึงเสะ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 นะ ไปเลย
แสนคูณเล่นไปเล่นมาจะทำแม่แล้ว
เย้
จะทำน้องแหลนแล้วเนี่ย
เอ้ยไปเรียนขึ้นหงมันก็นั่งขับใจขึ้นหง น้องเขาตัวหน่อยเนาะ
เอ้ย
สองสามองค์
โตเป็นหนุ่มแล้ว
ตื่นตื่นตื่น
ตื่นตื่น วันนี้จะได้ไปไลฟ์สดไหม
ไม่รู้เพราะไม่มีคนอยู่กับน้องเลยน้องไม่มีเพื่อน
หรอ เราว่าจะเอา เอ่อ น้องคำคูณนะฮะไป อยู่กับพี่แสนคูณข้างหลังก็กลัวพลุ เวลาเขาจุดพลุตอนจบงานนะ ก็กลัวว่าน้องจะตื่นตกใจเตลิดเพลิดไปเลย
ใช่ อยากเอาไปอยู่นะ แต่เวลา
ไม่ก็จบตอนนั้นปุ๊บเธอเอากลับได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ก็เหมือนทุกครั้งอ่ะวิ่งฉากช้างป่าเสร็จก็กลับเลย
แล้วคุณล่ะ
อ่ะผมก็มากับเจ้าตัว
อ๋อแล้วเขาจะไปอยู่จะไหนมันมืดนะรถคือก็เว้น
โอ้ยสั่งอยู่ทางหลังก็เต็มอยู่ พอท้องค่ำก็อยู่
ไปเลยนี่นี่นี่ โอ้ยแล้ว
พอท้องค่ำก็อยู่
นี่นี่นี่
คุณก็ไปล่ามโซ่ไว้กับตอหม้อตรงนั้นน่ะ
โอ้ยพ่อเขาทำงาน
พ่อเขาทำงานอยู่เวลาพ่อเขาออกไปใช่ไหมเราก็มาหลังฉากแหละ แล้วก็ช้างลงแรงงงแรงงานใช่ไหม วันนี้ก็ พอแสนคุณไปวิ่งช้างป่ากลับมาปุ๊บก็ แล้วก็ออกกลับไปเลย
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น แล้วแต่วันนั้นนี่เขาสิเหลี่ยม
เรียนคือเก่าแสนคุณ
ไม่เหลี่ยม นั่นนั่น
น่ะน่ะนี่มาหูพึ่งใช่ไหม
แม่ได้ลูก
แม่กับย่าน
นั่นนั่น
นอนทับเจ้าขี้แตกได้
โอ้แต่ได้โพสเสร็จพูดตอนอยู่เดียวของนะแต่ตอนนั้นสมัยนั้นมี YouTube นะเออซ่อนแห้ง
ดื้อขี้ดื้อหยอกอย่างเดียวเลยแสนคุณ
ยุ้มเขามันยุ่มเขาวงนี้ มากัดเสือคนเก็บหลักเด้อ
อืม
กันแล้วก็ลา ชอบตำคนเด้อน้อย
เวลา เอฟ ซี มาหนูคือบ่น่ารักลูกเอ้ย เอฟ ซี มานี่สิจับจะจะจับมือแม่ เอฟ ซี ดึงอย่างเดียวเลย
เหยียบอ้อนไง
จะบวกอย่างเดียวเลยนะเบิ่งปุ่นคันคัน
อ้อนเมฟซีไง
น้อยมากนะฮะที่ไม่ค่อยเห็นแสนคูณลง YouTube นะฮะ เพราะว่าผมเกรงว่านะ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเวลา เอฟซีมานี่
คุมไม่อยู่เลยอ่ะ
ถ้าถ้าไม่ขี่คอไว้ไม่ได้นะแม่ เอฟ ซี
นั่งลง
เป็นอันตรายมากกับแม่แม่เอฟซีนะผมก็เลย
นั่งลงเลย ทับพ่อดีตาย
อ่า น้องก็เลยไม่ค่อยรับแขกได้เท่าไหร่นะไม่เหมือนคำน้อยยังตัวเล็กอยู่
บ่ตายก็ นางหวาบ่ทับดอกมันอยู่จะไกลตืบ
นั่งทับข้อเลยลูก
โอ้ยเหม็นเหม็นดาบ
ส่วนมากเขาถ้าอยู่ในลานแสดงก็จะนิสัยดีจะเรียบร้อยนะ แต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกแบบนี้ไม่ได้นะ
นาย
ขี้งอนด้วยงอนเร็วด้วย
เออ
ก้านคอ ก้านคอเลยเอ้ยอย่า
เออ เรียน บอกเขา
<laughs> นั่นนั่นนั่น จะถึกเทระบันนี้ จับหำดึง ไหนจับไข่ดึงดิไข่ไข่อยู่ใน
นี่ไปแล้วเห็นบอก
อันนี้ไปแล้ว ที่
โอ้ยเศร้าเศร้านี่นี่นี่
<laughs>
ว้า บ่เล่นแล้วไป
เออเออเสียแถเจ้ามาแล้วมาแล้ว ดูตาสวดนะ
นูตาเลย
ไม่ได้ถ้วยรางวัลเลยแม่แม่ ได้เซนคุณได้ถ้วยเปล่า แสนคูณได้ถ้วยเปล่านะ เดี๋ยวเราจะไป ไปฟ้องแม่ เอฟ ซี แสนคุณไปโชว์ ไม่ได้ถ้วยเลย นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
ช่วยก๋วยเตี๋ยว
นอนแล้วตัวก๋วยเตี๋ยว เสียแท้ของแลนเสียแท้ทับเจ้าแท้บัดนี้
ทับเหรอ
จะออกให้ท่านเด้อพ่นพ่น
ทับจะทับ
มีการขดับขดับลงไปอีกได้พ่นพ่นเขากระทึบลงไปนะขัดตูดขัดตูด ช้างช้างน้อยไม่น้อยแล้ว
บ่ทับเฮ็ดจะได้ก็บ่ทับ
เจ็ดปีแล้วนะแม่แม่
คนฉลาด นี่ไงนี่ไง นอนนี่นอนนี่
ไปโอเคแม่แม่เดี๋ยวผมขอตัวนะ ไปอาบน้ำพาแสนคูณไปอาบน้ำก่อนนะฮะจะเข้าฉากแล้วนะฮะจะเริ่มแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจเราด้วยนะ
<laughs> พี่ลูกอย่าลุก
อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจเราด้วยเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
เบิ้งจะไปอาบน้ำแล้ว